พี่เดียบอกว่าให้เอากระทะ
สวัสดี ตอนนี้เราอยู่ที่สัตหีบ อยู่กับ <laughs> แล้วก็พี่ยุ แล้วก็ อุ้ยมือสั่น แล้วก็มี พี่อาม แม่ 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 นี่เดี๋ยวเราจะพาไปดูใกล้ๆ มีคนนี้นะคะ นี่แม่
ออกไปก่อน
นี่พี่อาร์ม
แม่เคยจะมีอะไรมีมั้งไหมเนี่ย
นี่ พี่เอ็ม นี่ป๊าป๊านะคะ คนนี้ขาดไม่ได้ พอเขาช
แม่ครัว
อบกิน ตับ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 
หยุดเลยน้องมายหยุด
ชื่ออะไรคะ
ไม่ใช่ค่ะ
ชื่ออะไรคะ มีลูกกี่คนแล้วคะ
8ค่ะผัว5ค่ะ
หัว ค่ะ นี่
ขอเล่น
ไหนวะ ตอนนี้เราพักอยู่ที่ไหนคะ
ที่ เรียกว่าอะไร
ที่ไหนก็ไม่รู้ เออป่ะแม่
สัตหีบ
เอาพาไปดูน้องวี่
รีสอร์ทอะไรไม่รู้ น้องเว่เว่เนี่ยเว่ น้องเว่มานี่เร็วเว่ อุ้ยลำลำจะลำ
เฮ้ยไปเอามันมาดิพี่
สวัสดีค่ะ นี่ชื่อน้องวี่ วิลำวิลำ เว่ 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 เว่บ๊ายบายดิเว่
บ๊ายบาย